เหตุการณ์รอบนี้ ทักษิณชินวัตรกลับมานะฮะรดน้ำดำหัวเกิดพายุถล่มอีกครั้งแล้ว ไม่รู้ว่าพระสยามเทวาธิราช อาจจะคุ้มครองประเทศไทยอยู่ก็ได้ นะครับจึงเกิดปรากฏการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ ที่เรียกว่าการบริหารแบบวิปริต นะฮะซึ่งสุทธิชัยหยุ่นก็ได้มีการโพสต์ข้อความบน Twitter ของเขาฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจในขณะที่ พายุนะฮะ ฤดูร้อนนะฮะก็ปรากฏว่าได้มีการถล่ม นะฮะงานของทักษิณ ชินวัตร
ของท่านนายกทักษิณนะครับคือปั่นปอนนะครับผู้กำเนิดปั่นปอนให้หมู่เฮานะครับคนเชียงใหม่และคณะนะครับกราบเรียนเชิญครับ
วันนี้เราก็ถือว่า เป็นยุคดิจิตอลเนาะเอารดน้ำดำหัวแบบดิจิตอลแล้วกันเพราะเดี๋ยว digital wallet ก็จะมาแล้ว ก็ วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ มีความสุขมากวันหนึ่ง พอได้ปิ๊กมาบ้านเกิดก็ได้มา ร่วมประเพณี รดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์เป็นครั้งแรกในรอบ 18 ปี นะครับก็ วันนี้ก็หลายคนมาจับตัวผมแล้วก็ถามว่าอันนี้เป็นตัวเป็นแท้ๆเนาะ บางทีผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะผมเป็นตัวเป็นแท้ๆกันเนี่ยนะเนี่ย ก็ ขอขอบคุณ รัฐมนตรีสส แล้วก็นายกก๊อฟ แล้วก็ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ ที่วันนี้มา รดน้ำดำหัวกันแต่มันมาทั่วถึงก็ถือว่าเขาได้หันหน้าหันตาได้ยินเสียงกัน ก็เป็นการรดน้ำดำหัวทั้ง อากาศเลยเนาะ ก็ ขอบคุณหมู่ นักการเมืองท้องถิ่นทั้งหลายเนาะมีอบต.ออกมาหลายคน ครับแล้วก็สจ.ทั้งหลาย ดีใจครับ มันไม่ได้อู้เมินแล้วเนี่ยอู้ใครจ้างเลย แต่ว่าขอคือ พี่น้องทุกคนว่า คือได้ใจจากผมว่าผมมีใจ ที่เคารพรัก พี่น้อง แล้วก็บ้านเกิดเมืองนอน วันนี้ได้มีโอกาส มาอวยพรให้พี่น้อง วันนี้มันอวยพรได้แล้วเพราะเท่าพอแล้ว75แล้วเนาะมันก็พออวยพรได้เพราะคนส่วนใหญ่ในนี้มันอ่อนกว่าผมนะมีแก่กว่าผมไม่กี่คน นะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่สำคัญที่สุดเอาสุขภาพแข็งแรงก่อนเราจะมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต และขอให้ ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปด้วยดี และขอให้ทุกคน มีโชคมีใจ และผมเองก็ มั่นใจว่ารัฐบาล และผมเองก็จะพยายามแนะนำสิ่งที่ดีๆ แก้ปัญหาที่บ้านเมืองนะครับเชื่อว่าท่านนายกและคณะรัฐมนตรี จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วในปีนี้ผมว่าปีนี้หันหน้าหันหลังละปีหน้านี่จะเป็นปีรุ่งเรืองแล้วนะครับ ปีนี้อาจจะอีทหน่อยเพราะว่าต้นปีมัน เขารัฐบาลใจงบไม่ได้ใจงบแคบใจงบแบบงบประจำงบลงทุนยังไม่ได้เตื้อแต่ผมว่าหลังจากกลางปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็เริ่มจะดีขึ้นแต่ปีหน้ามั่นใจว่าบ้านเมืองเราจะดีขึ้นเพราะผมไปไหนเนี่ย เห็นห้างค้าปิด เห็นความแห้งแล้งเห็นอะไรอย่างเนี้ยผมเอ็นดู ประชาชน ผมเอ็นดูประชาชนนะแล้วผมก็คิดว่า มันเป็นหน้าที่ ที่อดีตนายกคนหนึ่งที่ยังฮักบ้านเมืองเป็นห่วงบ้านเมือง ก็จะช่วยมาช่วยกัน ก็อยากจะขอให้พี่น้อง มีกำลังใจว่าประเมินแล้วครับทุกอย่างจะพลิกมาเหมือนเดิมนะครับ
ขอให้นายมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นพันปีหมื่นปีดูแลประชาชน
ขอร่มด้วยขอร่มขอร่มขอร่มมาเดี๋ยวนี้เลยร่มอ่ะ
นายมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ขอร่มมาตรงนี้แล้วขอร่มอ่ะ ร่มขอร่มแกงดาวเลยครับ
คนดีวรวัฒน์อมรวิวัฒน์ครับท่านครับ
พี่น้องครับเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ผมจะขอเชิญท่านขึ้นไปด้านข้างนี้นะครับเรียงกันวัดเนี่ยครับถ้ามาอั้นแล้วก็จะไป ทุกท่านจะมีโอกาสได้สาเก้าดำหัวนะท่านทักษิณครับ
28
ขอความร่วมมือขึ้นจากด้านนี้นะครับขึ้นด้าน โอ้โหมาแล้วขึ้นด้านซ้ายนี่นะครับ
นี้มานานแล้ว
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเพราะมีชื่อเด่นออกมาว่าจะหลุดอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกธรรมดาเฉยๆอยู่
ไม่มีน้อยใจบ้างหรอคะเพราะว่ามีทุกชื่อทุกโพลเลย
ก็ มันยังไม่เป็นจริง ก็ยังไม่รู้ ก็ ถ้ามันเป็นจริงเราค่อยว่ากัน
ตอนนี้มั่นใจว่าจะได้ทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไหมครับ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าผลงานเราเข้าตาหรือยัง ที่ผ่านมา
โอ้เราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่ไม่รู้คนอื่นจะมองยังไงไม่รู้แต่เราคิดว่าเราทำดีที่สุด
พี่สุทินถ้าเกิดว่าพี่สุทิน ออกไปจากกลาโหมมาเนี่ยแล้วได้ไปช่วยอย่างอื่นเนี่ยอย่างพี่สุทินโอเคไหม
ที่ไหนก็ได้เราเป็นนักการเมืองพร้อมทำทุกที่ ทำทุกที่
เหนื่อยไหมคะ6-7 เดือนที่ผ่านมา
เหนื่อยไหมสนุก ตื่นเต้น
พี่สุทินเห็นนัยยะผลอะไรไหมคะที่แบบว่ามันมีชื่อเราเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอะคะพี่สุทินได้วิเคราะห์เรื่องนี้
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ไม่ทราบ
คือการที่บอกว่าเอาชื่อเอาพี่สุทิน ออกแล้วก็นายกจะไปนั่งควบเองเลยอะไรเงี้ยหรือว่านายกจะต้อง
มันอะไรก็มันก็เป็นได้เพราะว่าตัวท่านเป็นผู้บัญชาสูงสุด ท่านสามารถแล้วท่านเป็นกัปตันทีม แล้วฟุตบอลจะปรับทีมผู้เล่นจะเปลี่ยนตำแหน่ง ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของกัปตัน
สุทธิชัยหยุ่นนะเขาก็ได้โพสต์นะฮะบอกว่า ระบบ วิปริต นะครับสุดทนกับพฤติกรรมคิดว่ามีอำนาจ ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด นะครับสุทธิชัยหยุ่นได้โพสต์ข้อความระบุว่าพวกเขาคิดว่ามีอำนาจแล้วทำอะไรไม่น่าเกลียดเพราะคนไทยยอมจำนนต่อคนที่มีเงินและอำนาจอยู่แล้วเพราะดีล ได้นะเพื่อแลกกับ ผลประโยชน์ กันสำเร็จชาวบ้านจะมีสิทธิ์มีเสียงอะไรแต่เขาไม่เคยเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ ความ โอหังนะฮะอหังการว่า ข้ารวมกันแล้วมีเสียงข้างมากจะทำอะไรก็ได้ เคยสั่งสอนอะไรกับนักการเมืองแบบนี้มาแล้วนะครับแต่พวกเขาเลือกที่จะไม่จำระเริงกับอำนาจชั่วครู่ชั่วยามไม่สนใจว่าคนรุ่นใหม่ เขาต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตของพวกเขาไม่ใช่การเกาะยึดอำนาจของกวนแก๊ง การเมืองเก่าๆ ที่เห็นประชาชนเป็นแค่ลูกค้า ของเกมกลเกมการตลาดของนักการเมือง คนที่เขาเห็นความไม่ปกติ การเมืองไทยมีมากมายในวันนี้ที่เขาจับตามองพร้อมคำว่า จะเอาอย่างนี้จริงๆหรือนะครับ เพราะสภาพวันนี้เหมือนไม่รู้ว่าใครคือคนบริหารประเทศตัวจริงทำไมคนที่ยังไม่พ้นโทษ แต่ทำตัวเป็นผู้กำหนดนโยบายของรัฐบาล ใครตั้งคำถามก็บอกว่าต่างคนต่างอยู่เหมือนประเทศที่มีกฎหมายหลายชุดชุดหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง นะครับซึ่งอีกชุดหนึ่งสำหรับ อีกคนคนหนึ่ง ที่เหลือมี and the rest นะครับ ใคร จะทำไมนะก็เป็นคำพูดของ สุทธิชัยหยุ่นนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะตอนนี้ เราคงเห็น สถานการณ์ทางการเมืองนะฮะเรื่องของการปรับคำตรี นะครับคงเห็นชัดขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ปรากฏว่าทักษิณจัดงาน รดน้ำดำหัวขึ้นมาแล้วจู่ๆก็ ปรากฏว่าการรดน้ำดำหัวดังกล่าวเนี่ย ก็เกิดพายุฤดูร้อนถล่มนะครับที่อำเภอแม่ริม
ขอบคุณครับที่ช่วยกันจับครับเจเดอร์ เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ทักษิณได้เตรียม นะฮะ เต็นท์เตรียมซุ้มไว้ถึง50ซุ้ม ต้อนรับ รัฐมนตรีต้อนรับสส ที่จะมารดน้ำดำหัวมาคารวะเขา แต่คนหนึ่งที่ทักษิณไม่ยอมรับไหว้ คือสุทินคลังแสง นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ ทั้งพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นะครับก็ไปเดินสายช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะฮะ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ทำการเผชิญ นะครับกับคดียุบพรรคซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่กลัว นะฮะการที่เขาไม่กลัวเนี่ยเขาบอกว่าอีก3ปีเขาอาจจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ นะครับทั้งที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับ ว่าเขาและพรรคของเขานั้น ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และให้หยุดการกระทำ นะเขาก็ยังคงไม่สำนึก นะครับ ระบบที่คุณสุทธิชัยหยุ่นบอกก็คือเรื่องความวิปริต ของรัฐบาลเรื่องความวิปริต ของทักษิณ นะครับ ซึ่งสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีในคดีใส่ร้ายในหลวงนะครับ ปรากฏว่าก็โพสต์ข้อความบอกว่าการปรับคำตรี ที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า เกิดจากนะฮะพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไม่มีคนไปดีลกับทักษิณก็เลยส่งคนไปดีลกับทักษิณจนได้ นะครับซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะว่าไม่เป็นจริง สมศักดิ์เนี่ยนะฮะก็ป่วยพิการครึ่งซีกโดยเส้นเลือดฝอยในสมองแตกนะฮะก็ยังคงมโนอย่างต่อเนื่องผมเรียนหุ้นส่วนฮะ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยมีการดีล กับนักโทษชายทักษิณและไม่จำเป็นจะต้องไปดีล กับนักโทษชายทักษิณแต่อย่างใดนะฮะมันคนละเรื่องเลยอ่ะ นะมันคนละอย่างเลยนะ ถ้าที่ผ่านมาไอ้พวกที่บอกดีลดีลดีลมาตลอดเนี่ย ผมเรียนหุ้นส่วนว่าไม่เคยมีการดีล ไม่เคยมีการวางข้อตกลง ไม่ได้มีการตกลงกันแต่อย่างใดนะครับที่ผ่านมาวันที่10เมษายนซึ่งบางคนบอกว่าให้พิสูจน์ได้เลย10เมษายนจะเห็นทุกอย่างผมบอกไม่เห็นเลยทั้งนั้น ก็บังเอิญฟลุกไปอย่างที่ผมว่า ตอนนี้ เหตุการณ์เป็นยังไง นะครับเหตุการณ์ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าเหตุการณ์ณเวลานี้เนี่ย นะครับ ทักษิณกำลังปรับเกม เพราะ สุทินคลังแสงไม่สามารถคุมทหารได้ซึ่งผมพูดแบบนี้มาโดยตลอด เพราะอะไรเกิดการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของเหล่าทัพ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจ นะครับไปสัมภาษณ์ผู้บัญชาการทหารบกว่าจะยึดอำนาจไหมผู้บัญชาการทหารบกก็ปฏิเสธที่จะตอบ เหมือนยุคสมัยทักษิณชินวัตรก่อนโดนยึดอำนาจ เหมือนยุค ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อนโดนยึดอำนาจ ทุกประการเลย นะฮะ และการปรับกลยุทธ์รอบนี้ของทักษิณซึ่งผมเคยบอกไว้แล้วนะครับว่าเอาพลเรือน มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดี๋ยวเจอดี เป็นไงฮะ ทักษิณรู้เป็นอย่างดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นและกำลังจะเกิดอะไรขึ้นการเคลื่อนไหวของทหารนั้นช่วงนี้ผิดปกติผู้บัญชาการเหล่าทัพเงียบกริบ ในช่วงก่อนสงกรานต์ช่วงสงกรานต์และช่วงหลังสงกรานต์ นะครับ การที่พายุ ถล่ม งานรดน้ำดำหัวของทักษิณชินวัตรจนสร้างความเสียหายเกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ในปี 2549 15 เมษายน 2549 ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่นานก็เกิดการยึดอำนาจในวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 20:09 น.โจโรเลิกในการยึดอำนาจ เหตุการณ์รอบนี้ ทักษิณชินวัตรกลับมานะฮะรดน้ำดำหัวเกิดพายุถล่มอีกครั้งแล้ว ไม่รู้ว่าพระสยามเทวาธิราช อาจจะคุ้มครองประเทศไทยอยู่ก็ได้ นะครับจึงเกิดปรากฏการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมเรียนหุ้นส่วนฮะสถานการณ์จนถึงขณะนี้อย่างคุณสุทธิชัยบอกว่าระบบมันวิปริต สุดทนกับพฤติกรรมนะคิดว่ามีอำนาจทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดก็เป็นเรื่องจริง และผมเรียนว่าย้ำอยู่เสมอด้วยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอ จงรักภักดี ทุกชาติไป เป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป